สวัสดีครับ
ครับผมหมานบ่ครับ
ชื่อเล่น้อยจ้ะ
จักพันล่ะครับ
หกพันเจ็ดพัน
เจ็ดพันเนาะครับ ผู้หมานพอสน พอสนนี่เอามา พอสนเอามาหาพันหนึ่งนี่
จากเพิ่นเอามาเท่าไหร่
โอ้ยอย่าสั่นละ ขายหกพันห้า
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องง่วงหกพันห้า
โอ้ย
คู่มือนี่
คือโอ้มันโตบักใหญ่หนึ่งเด้เขียงอยากได้จังหาพันนี่นะบัดนี้
บ่บ่ได้เอาดอก
เพิ่นเอาไปแล้ว ครับ เล่น้อยครับพี่น้องความสูงก็สิประมาณเมตรสิบประมาณนี้แหละพี่น้อง มันแห้งปานนั้นบ่พอสน อ่า
ได้หยังมาตะพง
เนี่ย จักบาทอันงวดเถิกตัวนี้
สามหมื่นไอ้
มองขาย มองขายดิ
มองขายกันรุดได้อยู่จักหน่อย
ของตัวหรือของอีเมีย
จะขายน้ำกันได้เบิดซื้อน้ำไข่ก็ได้ซื้อน้ำเหล้าก็ได้ เลือกเอาที่ซื้อน้ำไผ่
เอาเบิ่งดูมัก
เอาไอ้ที่สบายใจ
มักไผ
มาใครเลือกเอา
เออ เป็นห้องสามหมื่นมาติแม่ตัวนี้ ผูใหญ่ครับ แก่ๆแดงๆเลยพี่น้อง สามหมื่นเพิ่นว่า หางต้อมกำลังต่ออยู่พี่น้องความสูงสิประมาณร้อยห้าสิบครับ
รุดสามมือให้อยู่พันหนึ่ง
หลุดสามหมื่นอยู่พันหนึ่ง
เอาไว้นี่ละไว้ถ้าเบิก
พอพัน
อัน
ปลาปลา
งัวเนื้อ
พอขุนพอเนื้อ
เอาไม่ยังบัตรนี่
ห้องเท่าไรก่อนนี่
ห้องสามหมื่นค่ะ
อืมสามหมื่นต่อได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้ค่ะต่อได้เบิดมือ
ครับ มีจักตัวของเขา
มีหุ่น สองนาง
โอ้งัวเลี้ยงงัวงามก็มีเอาเอาไปเบิ่งครับสามหมื่นเนาะตัววังหันเนาะเปิดไว้ ต่อได้เบิดมือ เบิดคืนได้บ่
ได้เบิดมือเบิดคืนที่ร้านเราค่ะบักนี้พอ
<laughs> บ่ขี้คร้านบอก
บักนี้กับอนาคตพอพัน
อ่ะอนาคตพอพันธุ์อนาคตขุน
จ้ะ
ความสูงจะประมาณร้อยยี่สิบเจ็ด
จ้ะประมาณ
เท่าไหร่ครับผู้น้อย
เปิดเก้าพันห้าค่ะ
เก้าพันห้าอ่ะรอดหมื่นครับพี่น้องเปิดมา ได้จักหน่อยอยู่เนาะต่อได้
แม่นค่ะต่อได้ต่อได้
ครับอ่างัวเลี้ยงงัวงามครับที่นี่พี่น้อง
นี่ก็ไม่สาวปีกว่าค่ะ
ทั้งสองเลยบ่
แม่นค่ะ
ครับเครื่องดำความสูงสิประมาณ โอ้เกือบร้อยสี่อยู่พี่น้องร้อยสามเจ็ดสามแปดบ่ขาด ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
แม่นค่ะ
ทั้งสองตัวเลย เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ตัวละสิบห้าค่ะ
อืมพี่น้องเลย เปิดมาราคาพอฟังครับ
ขึ้นแล้วเด้พร้อมทับเลยนี่ขึ้นไปเทือนึงละ
อืมพร้อมสมเลยครับ
แม่นค่ะถ้าขึ้นอีกรอบนึงคือส่งได้เลย
ครับ ตัวตัวข้างหลังเนี่ยเครื่องเครื่องอมครับพี่น้องครับ
เครื่องอม เครื่องอม
ตัวตัวข้างหน้าเนี่ยเครื่องดำ สูสีครับ สองตัวนี่เอามาตัวใดเลือกเอาหรือว่าแพ็คคู่ก็ได้
ค่ะต่อได้ทั้งมือเบิดมือ
ครับ อ่ะเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
ห้าสามสี่เก้า
ห้าสามสี่เก้า
ลูกสาวในหอยทางอำเภอบ้านม่วง
ลูกสาวนายฮ้อย บ้านม่วงเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผมครับทั้งสายเลี่ยงสายคุณครับจัดมาเมื่อ ไปฮอดไซแล้วพุ่นนี่ห้อยต้อมพุ่นข้างพุ่น มาหาผู้น้อยป่ะปะ
หาผู้น้อย
ไปยังล่ะครับ
ไว้ไปเลี้ยงใส่ ออกพรรษานี่แหละ
เอาไปอัน ไว้ถ้า ขูดคน
เกลือมื้อนี้ก็เกลือมื้อฮ้อนนี่
ไว้ถ้าใส่อันงาน ออกพรรษาครับ <coughs> หัวผู้น้อยนี่ก็ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งครับพี่น้อง อ่ะราคาสี่พันห้าพันหกพันพี่น้องเขา เขามาหาทอมไว้ช่วงออกพรรษานี่แหละ พี่น้อง เพิ่นอยาก มาแยกเอา ลูก
มาพี่ลูกคำพองมาเบิ่งแม่
เบิ่งเพิ่น คุยกันครัวกันบ่บ่ไปพุ่น
เบิ่งแด่ครับ
เท่าไดล่ะ
เพิ่นห้องหมื่นสองห้าร้อย
โคมนี่
เออโคมนี่
ครับ
เพิ่นห้อง
หมื่นสองห้าร้อย
เออว่าอยู่ดอก เพิ่นห้องเจ้าของเพิ่นห้อง
ครับ บัดนี้เขาสิเอาเอาเอาเป็นโคมบ่หรือสิเอาแต่ลูกมันบัดนี้
หาเพิ่นคุยสิคุยกันอยู่เพิ่นไปคุย
ครับ
ห้องหมู่มาคุยอยู่
โคมนี่เท่าใดล่ะพ่อเฝ้า
พี่พี่
สิบสามห้าร้อยอันนี้ลูกตัวผู้
มาแก่ได้มาพี่
คิดว่าสิลูกตัวแรกครับตัวนี้พี่น้อง
เงาเงา
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับ
มาพี่
สิบสามห้าร้อยครับ
มาพี่แน่นั่น
สี สีโค้งสร้างได้ครับแต่ว่าตกน้ำเลี้ยงพี่น้องเลี้ยงบ่ดี
ลูกมันจอยขวด
ครับ ลูกกระ
จอยขวดขุนเพื่อที่ขึ้น
โอ้มันมีน้ำนมกินหลายมันก็จ้อยธรรมดามาแล้วเนาะ
ลูกจ้อยแม่จ้อยครับ
เจ้าของไปหาดินไฮโลอย่างเดียวกูเจ้าของงัว งัวกับปะทิมไว้
เออ
หญ้ามีได้กินมันก็จ้อยธรรมดามันแล้ว
เพื่องก็บ่ได้กินยาก็บ่ได้กิน
เพื่อเงินให้กินข้าวจะดินไฮโล
อ้วนบ่
เพื่องก็เบิด
เมียจอยเฮายังบ่อยากได้คันอ้วนเฮาเอา
แม่นความมึง
เพื่องเบิดพี่น้องพี่น้องเขาเบิดเฟืองแล้วบ่มีฮอดเฟืองให้งัวกินแล้วช่วงนี้
เออละละนี่เฟืองกับเบิดเลย
ครับช่วงปลายฤดูกาลแล้วเด้ ถ้าเฟืองใหม่ สิบสามห้าร้อยว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง อันนี้สิบสองว่าติ
เพื่อไปเป็นของขวัญเมียเนี่ยนะมื้อนี่
มันก็โพดทะเมนี่
คันพ่อฟังน่ะ
มันก็โพดทะเมนี่
เออมันก็ปวดแต่มันก็แข็ง
ลูกตัวผู้คือกัน ตัวนี้แม่สูงสิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
เนี่ยอื่น วันเกิดมีอะไรมีอะไรดูได้ได้งูทึกดอยว่าซั่น
เขาจะได้เสือเขาบอก
อ่าตัวแม่ก็มีเอาวันเกิดเมียเพิ่น
บ่บ่เอา
เพิ่นละซื้อไปฝากเมียเพิ่น
นี่ซื้อไปฝากเมียนี่
สิบอันสามห้าร้อยปฏิพ่อเฝ้า
สิบสามห้าร้อย
ราคาต่อได้บ่จุดนี้
ต่อได้บ่หลายเด้
อ่ะคุยกันหน่อยได้จักหน่อยเนาะ
เออ เออจักหน่อย
ครับ ผมหน่อยเท่าใดก็พอ
ก็หน่อยสิบสองห้า
สิบสองหา เอาเบอร์โทรไปนะครับ
เออต่อได้บ่หลายศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สี่แปด
สี่สี่แปด
หกเก้าแปดศูนย์
หกเก้าแปดศูนย์
เออ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับพ่อพ่ออ่ะสองโคมเนาะ
เออ
ราคางัวเป็นยังไงพ่อ
ราคางัวก็
ช่วงนี้ขึ้นบ่
ช่วงนี้ก็ขึ้นขึ้นงัวอ้วนขึ้นแหน่จักหน่อย
อื
<laughs> คันงัวจ่อยก็จั่งซี้แหล้วนี่มัน
มงัว ครับงัวอ้วนงัวสภาพสมบูรณ์นี่เนาะ
เออขึ้นอยู่จักหน่อยอยู่
ครับเพราะว่าเวียดมันซื้อ
เออเออแม่นแม่นเวียดก็หามันก็ซื้อแม่นางอ้วนซุมื้อนี้
ครับ อ่า ครับ
แม่นางอ้วนเอาดีอยู่
อ่างัวเลี้ยงก็ตามสภาพมันเนาะพ่อเนาะจ่อยๆก็
แม่นแม่น จ่อยหญ้าซื่อเดะบ่มันจ่อยอั่นพยาธิเดะงัวนี่
ครับเจ้าของเลี้ยงบ่ดีมันเถอะ
แม่นแม่น
ครับ เอาขอบคุณหลายๆพ่อครับผมอ่ะฝากพี่น้องครับสอง โคมครับของพ่อพ่อพี่น้อง
เฮ้ยเป้าตัวลูกมันถูกขายได้เลย
มีเงินมีเงิน มันซื้อมาเลยได้เซ็น
ฮะตัวเดียว ว่ามากระจายสี่ร้อย
สี่พันห้าทีนี่ โอ้โห ว่าเลี้ยงงัวมันจอยมันเป็นจังซี่เด้อพี่น้องอย่าสิคิดว่าราคามันสิขึ้นเด้อถ้าเลี้ยงงัวมันจอยนั่น แล้วโลดพี่น้องราคา ตัวไหนพวกนี้เพิ่นว่าแม่อัน
สี่พันครับ
สี่พันสิบสี่
ดีครับ
โอ้ยเว้าแต่ปลายไว้ในห้อยก็ได้ผมลงงวกปึ๊บโลดสี่พัน
แต่ไปเบิ่งในคลิปโดดโอ้ย เอาละโอ้ยสามหมื่น ยากยากกันได้กล้วย
แม่นาง ทับไปโดนมาได้ละอันป๋า
ฮะ
ตัวนี้
เมื่อวานนี่ครับ
เพิ่งเงินทับ
เออเออโอ้นทับบอก
อ่า
ทับมันจะออกแล้วครับนี่ตัวกูมันออกแล้วมันทับพร้อมกัน
อืม
ห่างกันประมาณจัก เดือนหนึ่งอ่ะ
ห่างกันประมาณเดือนหนึ่ง โอ้แม่ม่านแม่ท้องครับ สิบบ่เก้าเดือนละบ่ซั่น แต่ว่า
ประมาณนั้นแหละครับ
ตัวกูมัน
นมดำแล้ว
คืออยู่บ่ผู้เชี่ยวชาญ
คือครับ
เก้าเดือน
เนียน
ครับ
จูงไปขึ้นคันจูงกันขึ้นอีกก็แสดงว่าบ่ติด เอ๊ะครับบ่ติดแน่นอน
คือท้องน่ะบ่คือม่านน่ะบ่
ม่านครับ
ครับ สูงประมาณร้อยสามสิบ
สามสิบอยู่ดอก
ครับ สิบสี่อ่ะติ
ครับ
ต่อได้บ่
ต่อได้อยู่ครับต่อไปได้หลาย
อ่า คุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดมักแม่ม่านครับของ อ่าเบอร์โทรไปนะปะ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
ศูนย์สองเจ็ดห้า
ศูนย์สองเจ็ดห้าป๋าเตี้ย
ป๋าเจียครับ พรเจริญ
พรเจริญมีอัน ม่านตัวเดียวบ่
ครับ
ทั้งคุณบ่แม่นบ่
บ่ครับ
อ่ะมีตัวเดียวแขนๆเลยพี่น้องแม่ม่านเนาะป๋าเนาะ
ครับผม
ครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับป๋า
ครับผมครับ
พาพี่พาน้องมาเบิ่งสถานการณ์อยู่สนามน้อยครับพี่น้อง ราคา งัว เขาเจ้าก็ยังให้กันถือกอยู่ล่ะพี่น้อง ฮ้อยฮ้อยนี่ฮ้อยกับฮ้อยนี่พยายามให้กันถือกอยู่พี่น้องแต่ว่า เว้าพื้นสถานการณ์ตอนนี้ <coughs> ฮ้อยดำจมกับผมอยู่วังหันว่างัวมันเริ่มเบิดแล้วพี่น้องเริ่มหาซื้อยากครับเลาะหาซื้อยาก ในฮ้อยแล่น สวนกับผมเป็น สวนสวนอยู่พี่น้องเมื่อวานนี่ รถรถในฮ้อยครับ แล่นไกลกันว่าผม ขับรถเฮ็ดงานอยู่พี่น้อง ในฮ้อยนี่โอ้เป็นว่ามันเป็นสิบคันครับรถในฮ้อยแซดแล่นสวนกัน บางคันก็มีงัวบางคันก็บ่มีงัวครับพี่น้อง อ่ะ เพราะฉะนั้น ก็ สภาพมัน ถ้าสภาพสมบูรณ์จังไดก็ได้ราคาครับราคาขึ้นแน่ๆครับถ้าสภาพสมบูรณ์ครับ เป็นเนื้อเป็น หนังแน่นี่พี่น้อง หรือว่างัวเลี้ยงสภาพสมบูรณ์คนก็เริ่มอยากซื้อหาซื้อเลี้ยงครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องเฮานี่สำคัญครับพี่น้องย้ำแล้วย้ำอีกพี่น้องไอ้เรื่องราคาเรื่องการเลี้ยงงัวให้มันสมบูรณ์ครับพี่น้อง อ่ะ ก็มารายงานครับสถานการณ์อยู่เอ่อ บ้านห้วยหินลาดครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง มื้ออื่นพ้อกันครับอยู่สนามใหญ่ครับสนามโคกเจริญสว่างแดนดินครับจังเข้าไปลุยน้ำกันครับมื้ออื่น มื้อนี้ มาเบิ่งสนามต้นทางสนามหน่อยซะก่อนราคาเป็นจังได ให้พี่ให้น้องเบิ่งจังหน่อยครับงัวหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ แปลนเป่าแล้วพี่น้องตอนนี้ประมาณโมงหนึงนี่แหละพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ